ได้ของดีมาเปิดอีกแล้วกับ BT ศูนย์เจ็ด Life of หน่วงครับ โดยกล่องนี้ผมได้มาจากร้าน Penguin Card Game นั่นเองครับผม ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ BT ศูนย์เจ็ด ราคาขึ้นแรงมากๆ แบบว่าแรงแซงทางโค้งสุดๆนะผมไม่ว่าจะเป็นใบพี่หน่วงเอง หรือว่าจะเป็นใบที่ขึ้นชื่ออย่างกาลูครับ เอาล่ะไม่พูดล่ำทำเพลงนะผมหนึ่งกล่องมี ยี่สิบ ซองกันครับ เดี๋ยวเราลองลุ้นสักหนึ่งซองกันก่อนนะผมก็ไหนดูซิว่าซองนี้จะมีอะไรรอเราอยู่นะครับผมอืมเอาซองกลางๆแล้วกันมา ซองแรกกันเลยครับผม เอาหน่อยว่าขอเสกแจ่มๆหน่อยนะ ถ้าเกิดได้กาลูก็จะดีใจเป็นพิเศษ เพราะว่าอยากเก็บเข้าแฟ้มนะครับ มาตัดเรียบร้อย เปิดออกมาเป็น หมู่บ้านเอ๊ะเฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมข้างหลังซองมัน สีมันแปลกๆมันเหมือนเสกเลย โอเคเอานี่ก่อน ดินแดนเทมะสีเทาครับ แล้วก็เสาธงครับผมไหนดูซิคืออะไร เฮ้ยใช่เลย เฮ้ย การ์ดบทแลครับ พิธีกรพี่หน่วงผมสวย โอ้โห การ์ดบทแลทุกคนซองแรกแตก เอาแล้วซองที่เหลือทำไงอ่ะทีนี้ จะไปขายก็ไม่ใช่เรื่อง โอเค เดี๋ยวเราเปิดหาจนกว่าจะเจอ ยู อาร์ เลยละกันทุกคน เพราะว่ากล่องนี้ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เพราะว่าหนึ่ง carton จะมีการ์ดบอร์ด rare หรือ paper rare เพียงแค่หนึ่งใบครับผมตัดคลิปมาเฉพาะส่วนที่มีราคาละกันนะผม อันนี้ซองต่อมาครับผมผลมณีแฟร์ครับผม ชาชาจากไอดอลคนเก่งครับ และ เอส อาร์ เป็นพันปักษาครับ ใบนี้บอกเลยว่าเป็นการ์ดเทพของเผ่าครุฑเขาครับบอกเลยว่าดีนะผมอันนี้ดีจริงแล้วก็พาราพอสมควรเลยครับ และอีกประมาณ ห้า ซองต่อมาครับผมหมู่บ้านเห็ดครับวานทมินก้าครับ ไอ้ดำจากนรกครับผม คุณสมุนผู้กล้าดีเพรสครับ ก็ยังไม่มาครับผมผีเสื้อของเดซี่ครับผม เจ้าของร้านปลาทูน่าครับบัวนิดวานอนแห่งสวนสัตว์ครับ คาบูช่วยด้วย พุทธสวัสดิ์เจ้าเวหาครับโอลิวันเผ่าคุดครับผม อันนี้เป็น ยู อาร์ ใบแรกของกล่องนี้ครับ แล้วก็เหลือ ยู อาร์ อีกหนึ่งใบ คิดว่าจะเป็นใบอะไรกันนะ เปิดมาเรื่อยๆอีก สิบแปด สิบเก้า ซอง มาอยู่ซองสุดท้ายเลยครับ เพราะว่าการันตีออก ยู อาร์ แน่ๆ เพราะว่าซองอื่นมันออก เอส อาร์ ไปหมดเลย ออก อาร์ ไปหมดเลย เหลือแค่ ยู อาร์ ใบนี้ใบเดียวครับผม โอเค ใบแรกเลยเป็น list แผนการครับ พุทธปรเมศครับผม แบงค์พอร์ทัลครับ พลทหารหิมะครับผม และ ยู อาร์ ของกล่องนี้คือ พี่หน่วงพิธีกรผมสวยอีกใบหนึ่งครับ โอ้โห God Pack ว่ะครับเนี่ย สรุปบล็อกนี้จบกันไปด้วยพี่หน่วงสองใบครับผม คุณสวัสดิ์เจ้าเวหายหนึ่งใบและพันปักษาครับผม อันนี้คือคัดเฉพาะที่มีใบราคาออกมานะครับ โอ้โห พี่หน่วงสองใบขนาดนี้ โอ้โห สบายแล้วครับงานนี้ ส่วนใครตามหา บี ดี ศูนย์เจ็ด อยู่หาได้ตามแต่อยู่ อยู่ในตะกร้าแล้วกดเข้าไปดูกันได้นะครับ